เฮ้ย ทำบ้าอะไรเนี่ย มาผลักหัวผมทำไม
คุณพูดบ้าอะไรอะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
จะไม่ได้ทำบ้าอะไรฮะ ผมเห็นมีแค่คุณที่เดินผ่านผมนี่ถ้าไม่ใช่คุณจะเป็นหมาที่ไหน
เอาเฮ้ย เมียกูก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ทำ เส้นเอ็นมึงกระตุกเองแล้วมึงโทษคนอื่นมากกว่า
อะไรวะ
ไอ้ จืนมืออะไรเราไปนั่งดิ
จ้า
มันซวยอะไรของกูวะ
น้ำค่ะ
ครับ
เฮ้ย มองอะไร สนใจมันเหรอถึงได้มองมันเนี่ย
เปล่าค่ะ เขาต่างหากล่ะคะ ที่มองหนูอะ
ถ้ามึงไม่ให้ท่ามันอ่ะ มันก็ไม่มองมึงหรอก มึงเลี้ยงลูกเลยนะแล้วก็อยู่เฉยๆ เดี๋ยวกูจัดการเอง เฮ้ย คุณมองเมียผมทำไม หรือว่าคุณเป็นตำรวจ ที่มาสอดแนมเรื่องชาวบ้านฮะ
อะไรอะคุณ ผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ จะเอาเวลาที่ไหนไปมองครับ
ก็เห็นอยู่อะว่ามองเมียกูเนี่ย นี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าหิวมากอะก็ไปซื้อกินนู่นไม่ใช่แอบมองเมียคนอื่น
นี่คุณ ผมมากินข้าวนะครับขอกินอย่างสงบสงบได้ไหม
เฮ้ย คุยกับผมก็มองหน้าผมสิ เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่ามองเมียกูอีก ไม่งั้นมึงเจอดีแน่
ครับครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะกินแบบเอาหน้าซดใกล้เลย
เออ
อย่างนี้นะ
เออ
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาเล็กยังไม่งอกไม่ผักหนึ่ง
ได้ค่ะแล้วของคุณผู้หญิงล่ะคะ
เอา
เอาน้ำเปล่า ต้องให้นมลูกนี่ กินอะไรไปเรื่อยเนี่ย เดี๋ยวลูกจะไม่สบายเอานะ
ได้ค่ะ
คุณคะ ฝากทิ้งหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่อาร์มคะ หนูฝากอุ้มลูกหน่อยนะคะ
อืม มองอะไร นี่จะอ่อยโต๊ะข้างๆนั่นอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ คือพอดีว่าชุดหนูมันอึดอัดอะค่ะ หนูก็แค่อยากจะขยับตัว ให้ชุดมันใส่สบายขึ้นนะคะ
เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วนี่ ว่าไอ้ชุดทุเรศทุเรศอ่ะไม่ต้องใส่
โอเคค่ะ หนูขอโทษนะคะพี่อาร์ม
ไม่เป็นไรนะลูก อ่ะ ลูกงอแงสงสัยหิวนมมั้ง ไป
โอ้ลูก
เอาเฮ้ย มากินตรงนี้ได้ที่ไหนเล่าคนอื่นก็เห็นหมด ไปห้องน้ำหรือว่าไปในรถดิ ทำไมมันโง่อย่างนี้วะ
ก็ได้ค่ะ
ให้ไวเลย อะไรเพิ่มอีกวะ
คุณครับ
เฮ้ยพี่อาร์มคะปล่อยหนูไปเถอะค่ะหนูขอร้องนะหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วปล่อยหนูเถอะ
คุณครับคุณครับผมเอง นี่ผมเองครับ ขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจ
คุณ คุณตามฉันมาทำไมอะคะ
นี่ คุณจะรีบหนีไปไหนเหรอครับ หรือว่า คุณมีที่ไปแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะแต่ไปที่ไหนก็ได้ที่มันไกลจากผู้ชายเร็วๆคนนั้นนะคะ ฉันต้องไปแล้วนะคะถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวมันตามทันค่ะไปเถอะลูก
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ เอางี้ไหม คุณให้ผมช่วยคุณไหม
ฉันเขียน ขอความช่วยเหลือจากคุณ ให้พนักงานคนนั้นแต่ไม่มีใครช่วยฉันเลย ในเมื่อฉันพึ่งใครไม่ได้ฉันก็คงต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะค่ะ
คุณครับ ผมเห็นแล้วครับแต่แค่ผมยังหาโอกาสที่จะช่วยคุณไม่ได้ เอางี้ไหม เดี๋ยวผมจะพาคุณไปแจ้งตำรวจเองและผมจะอยู่กับคุณจนกว่าคุณจะปลอดภัย นี่ครับตำรวจมาพอดีคุณตำรวจครับมาทางนี้หน่อยครับ ช่วยผู้หญิงคนนี้หน่อยครับคุณตำรวจ เขาถูกสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวครับ
แล้วตอนนี้สามีคุณอยู่ไหนคะ
ไหนวะ อยู่นี่นี่เอง
นั่นไงครับ ไอ้คนนั้นแหละจับมาเลยครับ
อืม อีหวาน มึงหนีมาอยู่นี่นี่เอง คอยดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยหยุดนะ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ คิดจะทำอะไร
นี่มันเรื่องของผัวเมียตำรวจไม่เกี่ยว ก็อีเนี่ย มันแอบรักไอ้ผู้ชายคนนี้มา ผมก็ต้องตบสั่งสอนสิครับ
ทำร้ายร่างกายด้วยนะคือการสั่งสอน นี่คุณ ทำไมไม่พูดกันด้วยเหตุผลล่ะ คุณอย่าเอาตัวเองเป็นศาลเตี้ยและคอยตัดสินคนอื่นตามอำเภอใจแบบนี้นะครับ
นี่มันเรื่องของผัวเมียมึงไม่ต้องมายุ่ง ไปไปไปดิวะ
อยู่นิ่งๆ แกทำร้ายร่างกายต้องไปโรงพัก
หวาน มึงจะเอาเรื่องมึงจริงเหรอ มึงอยากให้ลูกกำพร้าพ่อหรือไงฮะ
คุณตำรวจคะ ฉันไม่เอาเรื่องเขาแล้วค่ะ
ได้ไงอะคุณ นี่คือโอกาสเดียวนะครับที่คุณจะหลุดพ้นจากไอ้คนชั่วๆแบบนี้ คุณบอกความจริงกับตำรวจไปเลยนะนะ
กูก็บอกแล้วไง มึงไม่ต้องมาเพือก
คิดให้ดีๆนะคุณ
เอาไงดีคะ จะแจ้งความอยู่ไหมคะ
คุณตำรวจคะ จับมันเข้าคุกไปเลยค่ะ มันทำร้ายร่างกายฉัน สักวันมันก็คงทำร้ายลูก ฉันยอมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดีกว่าต้องมีพ่อเร็วๆอย่างมันค่ะ
คุณคิดถูกแล้วค่ะ ไปโรงพัก
ไปอีวันแล้วมึงจะเสียใจทำแบบนี้กับกูไปไป
คุณ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันแล้วก็ช่วยเตือนสติฉันด้วยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจช่วย ต่อไปเนี่ยคุณได้หลุดพ้นแล้วก็มีอิสระแล้วนะ คุณก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ
ลูกคุณชื่ออะไรขออู้หน่อยได้ไหม